ガッシがしこい。
นาชิกาชิโกย
よっしゃ、行くよ。
มาครับ โอ้เจอแมกโนเลียด้วยนะ
ファイト。
แมกโนเลียชัวร์มาทรงนี้ นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า น้องไคจู จะไหวหรือเปล่า หรือเกมผมจะหลุดไปก่อน <laughs> คาดเดาไม่ได้ โอเค เริ่มก่อนแล้วกันครับ แมกโนเลีย ดีป่าวะเริ่มก่อนเนี่ย แปลกๆอะ อืม เก็บงี้แล้วกันครับ ก็ deck profile ทำไว้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูก่อนได้เนาะ คลิปนี้มาเล่นให้ดูอย่างเดียวนะครับ และแน่นอนว่า
スタンドアップ。
<laughs> ก็ยังอยู่กับประธานบริษัทนะครับ เวลสตรา เฮ้ย
スタンドアンドドロ
ยูนิก้า นึกว่าเจอแมกโนเลียซิ แต่เจอเป็นยูนิก้านะครับ
ー。
หรือไม่ก็อาจจะเป็น
ライト。エネルギージェネレーターをセット。
ไดจีเวล ไม่แน่เหมือนกัน
スキル発動。
ต้องรอดู อ่ะ เหมือนเดิมครับ search order ห้องวิจัย ขึ้นมือ แล้วก็แปะเลย Set order
セットオーダー。
สกิลฮาสโด
スキル発動。
เปิด top deck ห้าใบ เคได้ พี จี ขึ้นมือนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ อืม อือฮึถึงจะรีดกองออกมาได้แค่ใบเดียวก็เถอะ แต่ว่าเป็น พี จี โอเค อ่ะ skill order ครับ
スキル発動。
เหมือนเดิมเนาะอย่าลืมใช้ทุก turn นะครับ ห้ามลืม เป็นอันขาด อ่าฮะ ผ่านแล้วครับ แค่นี้แหละ เพราะเราเริ่มก่อนนั้นตีไม่ได้
ターンエンド。
น่าจะยูนิก้าไหม
スタンドアンドドロー。
ถ้าเล่นเกรดหนึ่งแบบต้องดู ride line นะ แต่แม่งทำ character มาหลอกมากเลยนะ แบบหลอกว่าจิวเจอแมกโนเลียแน่นอนสบายละ ไอสัตว์เปิดมาสีม่วง
ライ
อ่า ยูนิก้าจริงด้วย
ド。エネルギージェネレーターをセット。
ride line นี้น่าจะยูนิก้านะ ไม่น่าเป็นตัวอื่นไปได้นะครับ
スキル発動。
คิดว่า เกรดหนึ่งมาเป็นทรงนี้
コール。
โอเค น่าจะชัดละ ใช่ไหม ใช่แหละ ไม่น่าเป็นตัวอื่นไปได้ เพราะว่าผมจัดยูนิก้าผมก็ใส่เกรดหนึ่งใบนี้
ヴァンガードにアタック。
อ๋อ การ์ดหน่อยไหม no guard แล้วกัน เผื่อตก trigger จะได้หยุด
ノーガード。
Vanguard เขาด้วย
ダメージチェック。
ไม่หยุดนะครับ โอเค เรื่อง อือฮึ อันนี้ก็น่าจะปล่อย
スキル発動。
อ๋อ ตีเสร็จนะครับ จบการต่อสู้ที่โจมตีหรือ boost เนาะ ยัด soul เปิด top deck เจ็ดใบนะครับ หยิบ การ์ดเกรดสามขึ้นมือ อะไรก็ได้
ヴァンガードにアタック。
ยูนิก้าแหละ เมื่อกี้นี้ออเดอร์ยูนิก้าชัดเจนนะ
ノーガード。
ドライブチェック。
ใช่ยูนิก้าเหรอ โอ้โห แล้วดูฟอยล์แบบขนาดหนักด้วย ถ้ากระตุกนี่กูก็ต้องไปอัดใหม่นะครับเนี่ย <laughs> ขอร้องเลย
ってくれる。ダメージチェック。
โอ้โห แล้วไม่ออกมาเยอะมาก ออกมาทำไมเยอะเลยอะ สามใบแล้วเนี่ย
ターンエンド。
มาก็เธอครับ
俺のターン、ドロー。
โตโร่ อืม ทิ้งนี่ไหม หรือว่าทิ้งนี่ หรือว่าทิ้งเกรดหนึ่ง ทิ้งเกรดหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาเกรดหนึ่งเข้า
ライブ。
ได้อยู่ โอเค อ่ะ skill ครับ
スキル発動。
เหมือนเดิม เอา set order ไคจูขึ้นมือ อือฮึ เสร็จปุ๊บก็แปะเลยครับ
セットオーダー。
เหมือนเดิม
スキル発動。
เปิดห้า อือฮึ สองใบ หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบลง drop โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ ได้ persona นะครับ เราเริ่มก่อนด้วย เพราะงั้นเราจะได้ persona ก่อนเนาะ โอเค ที่เหลือทิ้งเนาะ อ่าฮะ อ่า skill ไหม ถูกทิ้ง ระหว่าง turn ไม่กดแล้วกันครับ อ่า ผม call ไปเล่นเลยแล้วกัน
来い。来い。
อือฮึ ไม่กดเทคนะครับ คิดว่าเอาไว้กด
スキル発動。
turn หน้าก็ได้มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาเซฟไป ไม่ก็เอาอะไรสักอย่างหนึ่งไป
スキル発動。
ได้อยู่ อ่ะ มา เก็บไคจูเข้าไปหมดครับ battle เลย
ヴァンガードにアタック。
หมื่น van ครับ สามที ถ้าไม่ตก trig ก็
ノーガード。
กูกลัวมากเลยว่ามันจะตก trigger แล้วก็หยุดทุกเลน
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
<laughs> กูพูดอะไรเนี่ยมันเป็นลางอย่างนั้นตลอดเลยเอาจริง
クリティカルプラス。パワープラス。
แบบ บอกว่าคู่แข่งจะออก over แม่งก็ออก over จะรั่วนะ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ขอ over ดิ
ドライブチェック。
โอเคโอเคอย่างน้อยคีก็โอเค
クリティカルトリガー。
ถือว่าชดเชย เอ่อ มังกรเหลืองที่
クリティカルプラス。
โจมตีไม่ได้ไปนะครับ ทำเขาสาม damage ได้เหมือนกัน
パワープラス。
โอเคอยู่ อ่าฮะ
まだよ。ダメージチェック。
โอเค Mask of Pentagram เขาเริ่มหลังด้วยนะครับเพราะงั้นผมจะโถมได้เลยเนาะ
ダメージチェック。
แต่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเริ่มหลังนะครับ เขาจะ Persona อะไรได้เหมือนกัน คิดว่าเขาน่าจะมี Mask of Pentagram อยู่ในมือแหละ
ヴァンガードにアタック。
คิดว่า
ノーガード。
ก็ตีๆไปนะครับ จริงๆมันตีไม่เข้านะ ไม่ต้องตีก็ได้ กดจบ turn ไปเลย แต่ผมตีๆไป
ターンエンド。
ขี้เกียจกดจบ turn
私のターン。ドロー。
<laughs> แต่ตอนนี้แย่อย่างหนึ่งตรงที่ ผมต้องหา set order อีกใบหนึ่งอะดิ อืม turn หน้ามันเล่นได้เลยก็จริงอะ
発動。
แต่ว่ามัน อืม อยาก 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 ยากอยู่
コール。
พี จี แวน ไม่เอาเปลือง เพราะว่ามันวน พี จี ไม่ได้ครับ คือถ้ามันวน พี จี ได้เนี่ย deck นี้มันจะแบบ top meta เคี้ยๆเลย <laughs> โชคดีที่มันวนไม่ได้ อ่ะ ก็ลงเกรดเด็กนั้นมานะครับ counter blast หนึ่ง เปิด top deck สามใบ หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบลง drop เอ้ย หนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบลง drop อือฮึ ก็ อ๋อ เอาเกรดสองลง drop นะครับ เกรดสองที่ถ้า Persona ride blast หนึ่งมันจะเตะ rear ผมสามใบเข้า soul ได้
スキル発動。
เอาอะไรเข้า soul ไป เอายูนิก้า อ่า จ่าย Energy Blast สามนะครับ เอาการ์ดหนึ่งใบที่เป็นคริหรือยูนิก้าเข้า soul ก็เอายูนิก้าเข้า soul นะครับ แล้วก็คอ คอ rear หนึ่งใบ เก่งมาก เก่งมากๆใบนี้ของยูนิก้าเนี่ย โอ้ แล้วแค่นี้เลยนะครับ
ヴァンガードにアタックだ。
มันก็ควรจะแค่นี้เปล่าวะ ผมกาดแล้วกันครับ คิดว่าสองบาสน่าจะพอแล้ว
ガード。
ドライブチェック。
หรือไม่ก็ปล่อยข้าง หรืออาจจะเสพไปให้หมด เสพไหม <laughs> หรือไม่ก็กาด เอา เอา เอาเกรดสามลงไปปากาดเล่นนะครับ เพื่อให้มันมีไคจูอยู่ใน drop แล้วเราก็จะได้วนเกรดสามใบนี้รอบสองมันจะได้บวกพลังไง
ヴァンガードにアタックだ。
เฮ้ย น่าสนใจนะ เอ้ย สิบหก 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 เสพสองข้างไหม อ่า อ่า ถ้าเสพใช่ปะ เทิร์นหน้าผมจะ ride แล้วก็เก็บ เก็บสามใบ แล้วก็คอนี่ เกรดสองตัวนี้ก็จะหยิบสีเหลือง ขึ้นมา ได้อยู่ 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 โอเค ได้อยู่ครับ
インターセプト。
Intercept แต่ turn หน้าผมก็ทิ้งเกรดสาม แล้วก็ ride ผมก็จะได้วนเกรดสามใบนี้เข้าออเดอร์ได้ ชิล อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะ เข้า soul แล้วก็เปิดเจ็ดครับ หยิบเกรดสาม ขึ้นมือหนึ่งใบ ยูนิก้าที่ถือว่าเก่งมากนะ ยิ่งได้แบบยูนิก้าร่างใหม่สีเขียวของชุด
スタンドドロー。
ศูนย์เจ็ด เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ ทิ้งนี่ครับ ไลดู
ライド。
มา อาร์คิเท อาร์คิเต อาร์คิเต สักอย่างหนึ่ง เตเต อ่ะ skill van กันเลยครับ Energy Blast สอง
スキル発動。
เอาไคจูสามใบครับจาก drop เข้าออเดอร์อ่าฮะแล้วผมก็จะใช้ skill ของเกรดสองใบนี้ โดยการ soul blast สอง
スキル発動。
อือฮึแล้วก็ call ตัวเองลง rear
スペリオルコール、
อือฮึ
パワープラス。
power บวกห้าพันด้วย อือฮึ skill เมื่อลงครับเมื่อกี้
スキル発動。
delay ไปนึกว่ามันจะค้างแล้วก็หลุดไปละ เมื่อลง rear เอาการ์ดไคจูที่อยู่ในออเดอร์หนึ่งใบครับขึ้นมือ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบเอามาเอาไคจูเหลืองแล้วกัน แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็น จำใจนะทิ้งดอแล้วกันครับ เพื่อที่ผมจะ เอานี่ แล้วก็นี่ไหม นี่ต่อหลังนี่ ใน drop มีไคจูสองใบ เอ่อเอาไงดีวะ เก็บแล้วกัน เก็บเป็นลายๆนะครับ
スキル発動。
ต้องเก็บแหละ เพราะว่าเผื่อ เผื่อได้ออก Freezing Wave ไง ถ้าเราได้ออก Freezing Wave อ่ะ เอ่อ มันจะได้ชิลบวกเพิ่มขึ้นนะครับ
スキル発動。
มันจะโอเคกว่า โอเคมา แล้วก็แค่นี้แหละครับ Battle ดะ เอานี่ตีไม่ boost
ヴァンガードにアタック。
อ่าฮะ ไว้รอบสองค่อย boost ครับ หมื่น van โอเค ยังกดเทคไม่ได้เหรอ อ๋อเมื่อจบการต่อสู้นะครับ เทคบนอะกดไม่ได้แน่ๆแล้ว เพราะว่ามันต้องตีเกรดสาม อืม ไอ skill บวกห้าพัน แต่เทคล่างกดได้นะครับ เทคล่างมันบอกว่า van เราเป็นเกรดสาม มือเขาแปดใบ เขามีเกรดสามบนมือสองใบ ที่ได้ออก ได้ได้ได้ยูนิก้าแมส รอบแรกกับ ดึงเกรดสามขึ้นมือ ใช่ป่ะใบหนึ่ง นะครับ อ่าฮะ อ่ะ skill ครับ จบการโจมตีเนาะ Vanguard เป็นเกรดสามนะครับ
スキル発動。
อาคิเท retire ตัวเอง จั่วการ์ดหนึ่งใบ อย่าจั่ว over ก็พอ ผมขอแค่นี้ อ่ะสิบห้า Vanguard ครับ
ヴァンガードにアタック。
ขอหมื่น no guard นะครับ แป้ว
まだよ。
ตก trigger ไหม
ダメージチェック。
โอ้โหเนี่ยตก trigger นะครับ
クリティカルトリガーだ。
มันตก trigger ไง
クリティカルプラス
ก็ถือว่าแย่อยู่นะ เพราะว่าใน
パワープラス。
Order Zone ผมไม่มีตัวตีเลย มีตัวตีแค่ตัวเดียว นะครับ
ヴァンガードにアタック。
van ตีครับ skill van ครับ
スキル発動。
Counter Blast หนึ่ง พอไคจูสองใบเนาะ แน่นอนว่าใบนี้กับใบนี้ อืม เผื่อตก trigger อะ เราต้องเล่นแบบให้คุ้มที่สุด
スペリオルコール。
นะครับ มาฮะ skill ไปนี่ก่อน
スキル発動。
Vanguard เป็นอาร์คิเทนะครับ ได้เทคลบห้าพันเนาะ ส่วนอีกเทคหนึ่งที่มันบอกว่าเอ่อไอเนี้ย
スキル発動。
อีกเทคหนึ่งที่มันบอกว่าบวกหมื่นบวกคีเนี่ย ยังไม่ได้บวกนะครับเพราะว่าแวนการ์ดคู่แข่งยังไม่เป็นเกรดสามเนาะ
パワープラス。
โอ้ตีถึงนี่ว่า เพราะว่ามัน
スキル発動。
เอาตัวเองลง drop นะครับ จาก skill ของแวนการ์ดเอาชื่อเหมือนเนาะ
パワープラス。
เออบวกหมื่นโอเค ถึงอยู่ ไอตัวนี้ลบห้าพันไอนี่บวกอีกห้าพันถึงอยู่ ตีได้นะครับ การ์ดไหมอ่า แล้วปาอากาศมาเป็น critical trigger นะครับ
ガードだ。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
<laughs> แมลงสาบ อะไรวะ ก็แมลงสาบมันอยู่ในบนโต๊ะอ่ะอ่าผมเอาข้างนี้แล้วกัน
クリティカルプラス。
ยังไงแวนไม่น่าจะ
パワープラス。
เว้นแต่จะได้ over ขอ over จะดีมาก
ドライブチェック。
อืมนึกว่าแบบเกโต over trigger <laughs> เอ้ย ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไร บังกาตัวนี้
ヴァンガードにアタック。
สามหมื่นสามครับ เป็นสี่หมื่นหนึ่ง boost อีกแปดพัน skill ครับ เมื่อตี counter blast หนึ่งครับ
スキル発動。
power minus โกเซงลบห้าพันสอง critical สี่หมื่นหนึ่งขอ พี จี <laughs> แรงนะ แรงมากเลยนะวะคู่แข่งยังเป็นเกรดสองอยู่เลยเว้ย ผมถึงเลือกเริ่มก่อนไง ไอแมทที่ตีกับยูจีนเนี่ยแม่งแบบ
完全ガード。
อันนั้นมันเกินไปนะยูจีนมันถือ พี จี สี่ไป ผมไม่สามารถทำอะไรได้จริง อ่ะ skill เดลสาวครับ
スキル発動。
นะมีคืนคอร์สวนได้ด้วยนะครับ เราสามารถ soul blast สองออกไปเล่นใหม่ได้ turn หน้านะครับผมโคตรเก่ง โคตรอันตราย อ่ะสิบแปดตี
ヴァンガードにアタック。
van ครับ skill ครับเมื่อตี
スキル発動。
อ่า power บวกห้าพันครับ ถ้าบวกจบ battle มันจะ retire ตัวเองสองสาม
パワープラス。
vanguard guard ไหมมือสี่ใบ
ノー ガード。
no guard นะครับ เออ โดนช็อตไปดิ
ダメージチェック。
โอเค แล้วไม่ตก trigger เลยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ตกมา trig เดียว อ่ะ skill ครับตีเสร็จ retire turn หน้าผมมี
スキル発動。
Persona Ride turn นี้น่าจะรอดอยู่ พี จี สองใบ
ターンエンド。
私のターン。ドロー。
พี จี สองใบ ยูนิก้าน่าจะเป็นยูนิก้าแมสได้ปะคิดว่าออกมาแล้วนะครับ
ライドだ。
เอ้ยแต่ไม่มี Mask of Pentagram นะ ไม่มี Mask of Pentagram ใน drop นะครับ
スキル発動。
อ่ะ skill เกรดสองของยูนิก้าก็ call เกรดหนึ่งนะครับ ที่เป็น ride line กับตัวเองลง rear
スペリオルコール。
call หัวหัวส้มกับหัวฟ้าลง rear โอ้
コール。
มีออเดอร์นะครับ โอเค มี Mask of Pentagram ใน drop ละ
キル発動。
อ่า skill นะครับโม่ออเดอร์หนึ่งใบลง drop แล้วออเดอร์ใบนั้นอ๋ออ๋อทิ้งมือหนึ่งใบโม่ออเดอร์ถูกแล้ว แล้วออเดอร์ใบนั้นจะเล่นจาก drop ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้น่าจะเอามาเล่นกับ Mask of Pentagram มากกว่า ยูนิก้าผมไม่ใส่ใบนี้ <laughs> ยูนิก้าผมไม่ใส่วนออเดอร์นะ ไม่ใส่ไม่ใส่
パワープラス。
ไม่ใส่เกรดหนึ่งใบนี้ เพราะว่ายังไงมันขึ้นอยู่แล้วเว้ย Mask of Pentagram มันมีตัว search เกรดสามไอเกรดหนึ่งที่ที่เขาใช้ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะงั้นมันมันมีอยู่แล้ว อืมผมก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ก็น่าสนใจ
ライドだ。
ตรงที่ว่าอาต่อให้มันไม่ใส่มาโมออเดอร์ Mask of Pentagram ใช่ปะเขาอาจจะใส่มาเพื่ออ่า
ペルソナライド。
โม่ตัวของอันนี้ก็ได้ โม่ออเดอร์ของยูนิก้าเอง เพราะออเดอร์ยูนิก้าค่อนข้างเก่งนะ บอกว่าหงาย dam หนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคีใน bind zone สามใบเนี่ย มันจะอ่าทำอะไรได้ทุกอย่างปะหงาย dam มั้งเออหงายหงาย dam มาถูกแล้ว แล้วก็ถ้ามียูนิก้าอยู่ในบายเนี่ย มันจะชี้ van คีบวกหนึ่งด้วย ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว อ่า อันนี้ก็บายยูนิก้าร่างแรกนะครับ เพื่อเอาไดเนาะ ครบแล้วเนี่ย คีในกองคีใน soul ไม่มี trigger เลย แต่น่าจะมีแหละ เพราะว่า skill เกรดสองใบนี้มันก็วน trigger ได้นะครับ จาก drop คีมีกี่ใบอ่ะหนึ่งสองคีมีสองใบ คีไม่พอ <laughs> คีออกมาแค่สองใบนะครับ ใบที่สามอยู่ใน damage zone เอ้ยหรือคีมีแค่สองใบ ใช่ ใบที่สามอยู่ใน damage zone ครับ อืมคีออกมาแล้วสี่ใบ อ๋อ ใช้ skill เกรดหนึ่งนะครับหืมทำไมถึงเอายูนิก้าเข้า soul อีกแล้ววะ ไม่มีคีเหรอ อ๋อ อันนี้ใช้ออเดอร์ยูนิก้านะครับ
オーダー発動。
van มีคีเนาะ
クリティカルプラス。
หงาย dam หนึ่งแล้ว van มีคีนะครับ อ๋อ มันหงาย dam เลย เออ มันหงาย dam เลยนะครับ แล้วก็เลือก trigger สามใบ อ๋อ จาก drop เข้า soul นะครับ อืม ถ้ามียูนิก้าอยู่ในบายมันจะบวกคีด้วย คีมีแล้วสองใบนะ เขาต้องหาคีเพิ่มอีกใบหนึ่ง
キル発動。
อ่า skill นะครับ counter blast หนึ่ง เอา trigger
パワープラス。
เข้า soul เนาะ แล้วก็ power บวกห้าพัน ต่อให้ไม่ได้เอาเข้าก็บวกห้าพันนะ เพราะว่ามันแยกกัน battle เลยนะ ต้องเอา rear ตีก่อนนะครับ เขาไม่กด skill ไอ้ใบนี้นะเพราะว่า
ヴァンガードにアタック。
มอนผมไม่โดนเลือก ไอ้นี่มันไม่โดนเลือก แล้ว boost เลยนะ wave แรกตีมา ผมจะต้อง พี จี ข้างหนึ่งใช่ปะผม พี จี van แล้วปล่อยข้างที่เหลือไหมสี่สามเลยนะ ไม่โคตรแรงเลยปล่อยแล้วกัน
ノーガード。
มันจะลุกมาอีกทีหนึ่งนะครับ จาก skill ของ Vanguard
ダメージチェック。
โอ้ แล้วไม่ตก trigger นั้นแย่อยู่นะ เอาจริงแล้ว แต่ไม่เป็นไร น่าจะไหวอยู่
ヴァンガードにアタック。
Van ตีนะครับ สองสาม skill ก็ blast หนึ่งอ่า bind trigger เอ้ย bind การ์ดเอ้ยไม่ใช่ bind ดิ soul blast สามนะครับ counter blast หนึ่ง soul blast สามแล้วก็ bind trigger ที่เป็นคีจากในที่ soul blast ออกเนี่ย ไป bind zone แล้วก็ stand rear หนึ่งตัวนะครับ
キル発動。
ใช่ปะมันจะ อ่า stand rear หนึ่งตัวเนาะอืม
バインド。
bind คีเมื่อกี้น่าจะมีสองใบเนาะก็ bind คีไปสองใบ
パワープラス。
stand rear หนึ่งตัวแล้วก็ power บวกห้าพันตาม trigger ที่ soul blast ออกใช่ปะอ๋อ power บวกห้าพันทุกๆ critical trigger ใน bind zone ทุกๆสองใบ กู พี จี ดิสัตว์รอที่อะไร <laughs> แล้วมันจะได้ยิงเขาหนึ่งใบด้วยมั้งเออ skill ยูนิก้านะจะได้ retire คู่แข่งหนึ่งหนึ่งใบด้วย อ่าการยังไงให้คุ้ม อืม เว้นแต่เขาจะ พี จี มาสองข้าง เอ้ยเขาจะคีมาสองข้าง เอ้ยได้อยู่ถ้าเขาคีมาสองข้างผมก็รอด รอดอยู่ ทิ้งนี่ไหมอืมทิ้งคีแล้วกันครับ
スキル発動。
โอเคคานเซนกาโด
完全ガード。
เขาสามไดเนาะ
ドライブチェック。
ถ้าเขาคีมาแล้วลงข้างเนี่ยผมก็ พี จี ข้างหนึ่งได้
ドライブチェック。
อยู่ แต่เหมือนจะไม่ออกเลยนะดวงซวยพอสมควรนะ <laughs> สำหรับฝั่งตรงข้ามอะ
ドライブチェック。
โอเค
クリティカルトリガー。
มาคีหนึ่งนี่ถือว่าใจดีมากแล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วง ผมต่อให้
クリティカルプラス。
ไม่รับ ก็วนคีได้อยู่ดีไอ้ก็วน
パワープラス。
damage เล่นได้อยู่ดีนะ เพราะว่ามีหงาย dam โอเคอ่าฮะ ยังไงเอาข้างไหนตีก่อนครับ
ヴァンガードにアタック。
เอาข้างเบาตีก่อนเนาะ ถ้าเอาข้างนี้ตีก่อนผมปล่อย แล้ว พี จี ข้างหนึ่ง พี จีข้างสองขี
ノーガード。言ってくれる。ダメ ージチェック。
damage check ครับ ฮิวฮิวไม่ได้ไม่เป็นไร
ヒールトリガー。
ข้างนู้นจะสามแปดพอปะวะไม่พอ
パワープラス。
มันจะสามแปดพอดีเป๊ะ ขาดห้าพัน <laughs> ขาดห้าพันวะตีไหม เมื่อกี้เขาเช็คอะไรนะ เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่ง
リアガードにアタック。
อ่า เกรดหนึ่งสองใบ แล้วก็คีใบหนึ่ง โอ้ตีเรียนะครับ ปล่อยดิ
ノーガード。
อะไรของเขาวะ ผมอยากให้เลียไปนะมาลง drop นะ <laughs> จริงแล้ว
ターン
ซึ่งมันก็ลงไป drop ไปอยู่ใน drop แล้ว ขอบคุณมากครับ
俺のターン。
อ่าเข้า turn จั่วครับ
ドロー。
เพอร์โซนาไลโด
ペルソナライド。
นั่นแย่อยู่แต่ไม่เป็นไร เรายังเล่นได้อยู่นะครับ คอไป
コール。
น่าจะ turn สุดท้ายแล้วแหละ อ่ะ
スキル発動。
skill van ครับ เอ่อ Energy Blast สองเก็บไคจูสามใบครับ ผมจะเก็บใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนี้ อ่าฮะ โอเคแล้วก็ใช้ skill ของออเดอร์ครับ
スキル発動。
rest ตัวเองแล้วก็เอาไคจูหนึ่งใบเข้า soul ไอ้เข้าออเดอร์ ผมจะเอาไคจูเหลือง เพื่อเอาไว้บน จั่วได้มันจะบวกห้าพัน
スキル発動。
เขาต้องการ์ดทุกเลนนะแล้วโดนห้า wave อย่างนี้ไม่น่ารอดแล้ว นะครับโอเค เอ่อ ผมกดตัวนี้ soul blast สองครับ
スキル発動。
แล้วก็ call ตัวเองลง rear
スペリオルコール。パワープラス。
อ่าฮะ power บวกห้าพัน อ่าฮะแล้วก็ skill ครับผมจะหยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
スキル発動。
แน่นอนเราจะหยิบ เกรดหนึ่งใบนี้ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งแม่งไป <laughs> skill เกรดหนึ่งใบนี้ครับเมื่อโดนทิ้งจากมือระหว่าง turn เนาะ
スキル発動。
หรือ deck counter blast หนึ่งครับ call ตัวเองลง rear ได้ ข้างไหนแรงกว่ากัน ข้างนี้
スペリオルコール。
โอเคนี่บอร์ดเต็ม <laughs> อ่ะเลกาลิกพีซครับ เลกาลิกพีซ
レガリスピース。
จั่วหนึ่งอู้ Freezing Wave ด้วยโอเคโอเค van บวกห้าพันนะครับ มา battle เลย น่าจะ ชนะแล้วมั้ง นี่ มั่นใจซะด้วยมั่นใจซะด้วยไอ้หมอนี่
ヴァンガードにアタック。
มือเหงื่อตกหมดแล้วหวังว่าเขาจะไม่ over ใส่ผมนะครับ <laughs>
ガード。
หวังว่านะขอร้องแหละ โอเดกาชิมัส บูทเลย
ヴァンガードにアタック。
เอาแรงเขาโยนชี้มาแล้ว เขามีเกรดหนึ่งบนมือสองใบอีกใบไม่รู้อ่า power บวกห้าพันครับ
スキル発動。
เมื่อ boost หรือตี
パワープラス。
สองแปดครับสามสาม ตัวนี้ครับเมื่อตี Vanguard เกรดสาม
スキル発動。
บวกอีกห้าพันเป็นสามแปด
パワープラス。
เอ้ยเป็นเออถูกแล้วสามแปด เสพได้ ไม่พอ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 เขาต้องปล่อย เว้นแต่จะมี พี จี บนมือ ซึ่งไม่มี หรือว่า over ในมือ ซึ่งขอร้องว่าอย่าให้ over top deck เลย ขอร้องแค่นี้ ถ้าจบตรงนี้ก็จะชนะเลยนะครับ ก็น่าจะคิดหนักอยู่ โอ้แล้วเป็น โอ้มี draw นะ ต้องเสพนะครับ โอ้แล้วเลือกการ์ดหมดเลยเนาะน่าจะไปลุ้น van เอาทีเดียว นะ
ガード。
ถ้า van ผมไม่ตกคีแล้ว top deck เขาเป็น over หรือ heal ก็คือ ไม่จบนะครับ <laughs> ผมต้องออกคีเพื่อการันตี
スキル発動。
ให้ชนะ อ่ะ retire ครับจั่ว อย่าจั่ว over จั่วคี นั่นก็แย่ไม่ต่างกันนะ
スキル発動。
เอาจริงแล้วนะ ไม่เป็นไร
ヴァンガードにアタック。
เขาต้องลุ้นตรงนี้ว่าให้เป็นฮิว
スキル発動。
ถ้าเป็นฮิวก็มีโอกาสรอด ส่วนถ้าเป็น over ก็การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขารอดแน่นอน
スペリオルコール。
อ่าฮะ คอสองใบครับ อ่ะ skill เนาะ
スキル発動。
ลงจากความสามารถ Vanguard power บวกหมื่นนะครับ แวนการ์ดคู่แข่งเป็นเกรดสามอะ
パワープラス。
power บวกหมื่นแล้วก็บวกคีด้วย
クリティカルプラス。
แล้วก็ตัวเองได้เทคนะครับ เมื่อตีเนี่ยบัสหนึ่งเอ่อลบคู่แข่งห้าพัน อ่ะ skill van ครับ
スキル 発動。
เหมือนเดิม เอาหน้าเหมือนลง
パワープラス。
drop แล้ว power ที่ลงมาจะบวกหมื่น ใช่เขาต้องปล่อยตรงนี้ ขอ over
ドライブチェック。
โอ้ขอ over
ドライブチェック。
โอเคอย่างน้อยคีมา
クリティカルトリガー。
การันตีนะครับ การันตีแล้ว อันนี้การันตีแล้ว เขาต้องฮิวสองใบ หรือ over แล้วก็ฮิว
クリティカルプラス。
อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วผมก็ชนะละปั๊ม
パワープラス。
เอฟเฟกต์แม่งเดียวกับไฟซูทแม็กซิมัมเลย
ダメージチェック。
แค่เป็นสีส้ม <laughs> โอเค แล้วก็จบลงไปแล้ว
楽しいファイト。
ทาโนชิไฟตัวนะเป็นไฟที่ดีนะครับ ถือว่าเจ้ากันไป เขาได้ Persona อะไรด้วยนะฮะ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถือว่าสนุกนะ สนุกนะ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ เอ่อ อย่าลืม ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจเทคอะไรยังไงนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะ ผมทำไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับของไคจูเลยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ก็พูดผิดพูดถูกนะ พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ